แต่ว่าพ่อบิ๊กก็ให้โอกาสหนูเลือก หนูก็ขอเลือกอยู่กับ เอ่อ แม่แพรวค่ะ
ครับ ก็ เคารพการตัดสินใจของน้องนะลูกนะ
เห็นด้วยไหม คิดยังไงกันบ้างจากการแถลงข่าวเพลงพิมพ์ลดา เลือกไปต่อกับแพรวพราวแสงทอง ขอฉีกสัญญาโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คอมเมนต์เสียงแตกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบางคนบอกว่ายินดีด้วยนะ บางคนบอกว่าขอเลิกติดตาม เพราะนี่คือการเนรคุณหามันเป็นขนาดนั้นเลยติ มันเป็นเป็นสั่นเลยติ พี่น้องครับ แล้วมุเจ้าเด็กคิดเห็นเป็นการแบบใดแน่ รู้สึกจังใดแน่ มา มาเว้าสู่กันฟัง รวมถึงเรื่องราวต่างๆ เกิดอีหยังขึ้นแน่ เดี๋ยวน้องจิระสวยครบจบทุกมุมในคลิปนี้คลิปเดียวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระนะครับ พี่น้องครับผมผ่านพ้นการแถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คำตอบหลายผู้หลายคนรู้แล้ว จากหลายสื่อเลยจากการถ่ายทอดสดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับผมโอ้ยสื่อนั่นสื่อนี่การนำเสนอไป ตอนแรกหนุ่มเจียระคิดว่าข่อยสิเว้าเรื่องนี้บอหรือว่าข่อยสิผ่านไปเพราะว่าอย่างพี่น้องครับผม เห็นเข้าเจ้าเว่าหลายแล้วไม่อยากเห็นน้องเข้าเจ้าไม่อยากเว่าตามเข้าเจ้า แต่ว่าสุดท้ายพี่น้องครับผมมันก็อดบ่ได้ที่ต้องมาเว้านะฮะเพราะว่าอย่างกระแสตีไปตีมากพี่น้องครับผมคำตอบน่ะชัดเจนแล้วว่า เพลงพิมพ์ลดาเลือกแล้วว่าสิไปต่อกับแพรวพราวแสงทอง ขอฉีกสัญญาโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผม เลือกแล้วว่าสิใส่นามสกุลเอ่อเพลงพิมพ์ลดาแสงทองพี่น้องครับผม แต่บัดที่นี่นะฮะหนุ่มจิระกับเฝ้ามองอยู่รอติดตามอยู่ว่าเรื่องราวสิเป็นจังไดต่อ พี่น้องครับผมกระแสตีกลับมาจากคอมเมนต์มาจากคำเว่าของผู้นั้นผู้นี้เอ๊ะ ทำไมทุกคนไม่ยินดีกับน้องเพลง เอ๊ะ ทุกคนเข้าไปเห็นด้วยกับน้องเพลง มันเป็นอีหยัง มันเพราะอีหยังพี่น้องครับผม เดี๋ยวหนุ่มเจียระเสียวเรื่องเล่านั้นมาบอกสู่ฟังแบบละเอียดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้พี่น้องครับผมตอนนี้นะฮะ เอาย้อนกลับไปเมืองก่อนดีกว่าว่า บรรยากาศการแถลงข่าว การเลือกว่าเพลงนี่สิไปต่อกับแพรวพราวออกจากปากของเพลงเป็นจังไดแน่พี่น้องครับผม ร่วมถึงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยในการถ่ายทอดสดในการแถลงข่าวนะฮะแพรวพราวแสงทองออกมาตอบคอมเมนต์เลยว่าเอ้ยฉันนี่ล่ะก็เป็นคนเลือกเพลงเองคือกัน เหตุการณ์ไม่เป็นจังไดพี่น้องครับผมปะหนุ่มเจียราสิพาไปเมืองไปเมืองพร้อมๆกันซึ่งหลายผู้หลายคนเคยเมืองแล้วเนาะแต่ว่าเมืองซ้ำอีกเทื่อนึงแต่ว่านี่คือมุมที่แตกต่างจากทุกสื่อพี่น้องครับผมลองไปเมืองกันครับ
ค่ะหนูน้องเพลงเนาะค่ะ จุดประสงค์เขามาก็คืออยากเป็นเอ่อหมอลำแล้วก็ขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสหนู เอ่อได้ เอ่อความจริงก็เป็นศิลปินเอ่อในค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อบิ๊กก็ให้โอกาสหนูเลือก หนูก็ขอเลือกอยู่กับเอ่อแม่แพรวค่ะ
ครับ ก็ เคารพการตัดสินใจของน้องนะลูกนะก็คือ สิ่งที่คนทำการคนคนหนึ่งทำงานออกมาก็ ก็ดีใจแหละถามว่า ถามว่ายังรักและผูกพันไหมมันก็ผูกพันอยู่แล้วเพราะว่า เราอะคุกคีมากับเนาะก็คือวันเนี้ยถึงน้องจะไปอยู่กับแพรวแสงทองเราก็ดีใจนะเพราะว่าแม่แพรวก็คงดูแลน้องได้ดีอยู่แล้วพูดถึงว่าในเรื่องของการแสดงของอะไรคือเราไม่ห่วงนะเพราะว่าความสามารถของแม่แพรวก็คือบอกเลยว่าก็คือเยอะมากในเรื่องของการทำงานแต่ว่าเราไม่ได้ห่วงว่าถามว่า มีความตกใจบอหรือว่า แบบว่ารู้สึกแบบอีหยังบอก็รู้สึกอยู่ รู้สึกนี่หมายว่าก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่า เหมือนเหมือนอย่างที่รู้ว่าเราคือยังไฟเนี่ยคือทำงานกับน้องเพลงมาตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่วันออกกลองวันออกกองวันออกก็คือตั้งแต่เพลงแรกมือแรกนั่นแหละก็หู้ความบกพร่องของน้องหู้ว่าคนคนเนี่ยเป็นนิสัยแบบใดคือรู้แหละไปพี่น้องก็ฮักซ้ำลูกคนนึงแหละไป กับดีใจนะที่ที่วันนี้ถึงเลือกไม่ได้ถึงไม่ได้เลือกโตเกียวก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่า เพราะอยู่กับแม่แพรวก็สบายใจเพราะว่าหนึ่งน้องจะได้ชอบหมอลำด้วยวงใหญ่ด้วยเพราะว่าของเราเป็นค่ายเพลงกับบรูว่า อ่าเวทีมันกับว่าได้แบบว่าบึมบั่มนี่ว่ามันเป็นงานค่ายเพลงเนาะเป็นออกงานแบบสไตล์แบบคอนเสิร์ตรับเชิญหนึ่งชั่วโมงกว่ากลับบ้านอะไรแบบนี้ ครับแต่ว่าก็ดีใจ
น้องน้องบอกว่าพ่อบิ๊กให้ให้หนูเลือกได้อ่าเลือกได้ก็คือ น้องอยากเป็นหมอลำอยากเป็นหมอลำอยากขึ้นเวทีหมอลำ อ่าอยากไปน้ำวงอาจจะโดยความผูกพัน กับแม่แพ้วละกะกับอ่าพี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่วงอันนี้ ยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะหนูไม่ได้วางแผนอะไรกับตัวน้องเลยณตอนนี้ ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนอ่ามันไม่ได้ชัดเจนว่าอะไรยังไงเพราะว่ายังไม่ได้แถลงอะไร ใครถามหนูก็ รอแถลงรอพ่อบิ๊กแถลงเพราะว่าหนูให้เกียรติในฐานะที่เขาเป็นนายห้าง
แต่เมื่อวันนี้ชัดเจนแล้วแนวทางไงครับจะมีอะไรจะพูดกับทางคุณบิ๊กไหมครับ
แนวทางก็ยังคิดไม่ออกค่ะก็ต้องดูก่อนเรา หนูก็หนูเพิ่งหนูเพิ่งยืนได้ค่ะอ่าตามตรง อ่าหนูก็เจออะไรที่เยอะแยะมากมาย เจอมรสุมดราม่าที่ที่หนักมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูก็เพิ่ง ยืนขึ้นมา หนูก็ต้อง ตั้งสติก่อนตอนเนี้ยแล้วหนูก็จะมองแนวทางว่าอาจจะ ไปต่อยังไงกับน้องแต่แน่ๆคือหนูหนูตอนนี้หนูไม่ได้มีค่ายเพลงหนูไม่ได้ตั้งค่ายเพลงแต่หนูเฮ็ดวงหมอลำ เฮ็ดวงหมอลำแล้วก็นำเสนอในเรื่องของการแสดงหน้าเวทีมากกว่านำเสนอเจ้าภาพมากกว่าอ่าแต่สำหรับน้องเพลงก็ คือคือน้องมามาในแนวการทำซิงเกิล ก็ ก็ดูดูกันไปว่าจะจะจะสานต่อในเรื่องของซิงเกิลน้องยังไงอ่าแต่ก็มีคำถามว่าแล้วหายใจบั้งไฟแสน พ่อพี่จะคิดค่าลิขสิทธิ์กับน้องไหมถ้าน้องเอาไปร้องอันนี้ก็คือคำถาม จาก
อ๋อ ก็คือเรื่องของเพลงหอยบ้างหอยแสนนะครับผมเป็นคนสั่งแต่งเป็นคนสั่งทำเป็นคนคือผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพลงนี้นะครับก็คือ
อ่า
ทุกๆเพลงที่น้องเพลงร้องเป็นลิขสิทธิ์ของผมเป็นคนถือเองหมดแต่ผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วว่าทุกคนร้องฟรีเราไม่เก็บตังค์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเราเอาเพลงนี้ให้ทุกคนไปร้องเพื่อที่จะมาทำมาหากินเป็นการต่อยอดรวมถึงตัวน้องก็ยังสามารถเอาไปทำมาหากินได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็ สามารถเอาไปร้องได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะน้องก็เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนร้องเชื่อว่า ก็ถ้าไม่ใช่น้องร้องก็อาจจะไม่อาจจะไม่ดังก็ได้หรืออาจจะดังมันก็แล้วแต่แต่มันอาจจะเหมาะสมกับน้องเพลงนี้นะครับก็คือต้องยกเครดิตให้เขาเขาทำทำไว้เพราะ ตัวเนี้ยก็ คือร้องได้เลยลูกหนูร้องทุกงาน ร้องได้ทุกงานเลยลูกแล้วก็ทุกคนก็สามารถร้องได้ นะครับ
นี่คือจากการแถลงข่าวพี่น้องครับผมออกมาชี้แจงทั้งสามคนแบบชัดเจนรวมถึงคุณแม่ของน้องเพลงพร้อมนะฮะก็ได้ว่าออกมาแบบรู้เรื่องเลยพี่น้องครับว่าสุดท้ายแล้วเพราะว่าอย่างนะฮะเอาหนุ่มเจียระว่าสรุปให้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบัดที่นี่อย่างที่หนุ่มเจียระบอกไปเกินไปพี่น้องครับผมว่าประเด็นมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นเรื่องราวมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นพี่น้องครับผมคือบ่ยินดีคือบ่แสดงความยินดีกับน้องเพลงว่าเออขอให้เจ้านั้นได้มีการเติบโตได้มีการแบบว่าสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีให้ดีให้ม่วนให้สนุกสนานกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาจริงๆบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ยินดีพี่น้องครับผมเดี๋ยวหนุ่มจิระเลือกว่าบางขอความกันแล้วกันเนาะจากบางคนนะฮะที่ให้กำลังใจน้องเพลงพี่น้องครับบางคนบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมดีแล้วค่ะน้องเพลงหนูใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องหมอลำหนูเลือกถูกทางแล้วค่ะชีวิตของหนูต้องเดินหน้าต่อไปอีกอย่าง ภูมิใจที่หนูเห็นเจอคนดีๆแบบพ่อบิ๊กเป็นคนที่ดีมีเหตุผลและแม่แพรว เป็นครูที่ดีเออเป็นคนสวยคนเก่งไปด้วยร้องรำต่อกรได้เก่งมากๆหนูจงเรียนรู้กับแม่แพรวมากๆนะคะสุดท้ายนี้ขอให้หนูเดินหน้าต่อไปให้ไกลที่สุดถึงจุดที่ฝันขอให้รวยๆปังๆเฮงๆดังๆเพื่ออนาคตในวันข้างหน้ารักน้องเพลงนะคะนี่คือบางคนเห็นดีเห็นงามน้ำพี่น้องครับผมบอกว่าเออไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองก็ได้เรียนรู้ได้เรียนเอ่อการล่ำเพิ่มมากขึ้นตามที่หนูมักหนูใฝ่ฝันอืมและคนนี้พี่น้องครับผมบอกว่าอยู่ที่ไหนก็รักค่ะเพราะเรารักในสายเลือดของน้องนาริตะและน้องโตเกียวสู้ๆนะคะนี่ ยังรักและติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอครับขอให้น้องเพลงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสู้ๆนะครับว่าสั่นเออแล้วก็อีกอันนึงแบบนี้พี่น้องครับผมบอกว่าอยู่ใสแม่กะฮักคือเก่าล่ะลูกลูกสิอยู่น้ำพอบิ๊กหรือว่าอยู่น้ำแม่แพ้วก็ดีหมดขออย่างเดียวหนูอย่าลืมขอบคุณนะ ถ้าบ่ลืมพระคุณคนที่ทำน่ะอีหยังก็จะเลื่อนลุ่งเรื่องเออลูกคิดสิ่งใดขอให้อีหลาสมพงษ์เอ่อสมมาตรปรารถนาเด้อลูกเด้อขอให้ปังๆอยู่น้ำไม่แพ้วกันดีคือกันนี่คืออีกหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องครับผมเออเอาที่นี่พี่น้องครับผมก็มีมุมกลับที่มีคอมเมนต์ที่แตกต่างมีเสียงที่แตกต่างหนุ่มเจียราขอเลือกบางผู้บางคนกันแล้วกันพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่สำหรับผมนะฮะแต่ว่าในเมื่อเขาเลือกที่นำเสนอข่าวแล้วก็อยากนำเสนอมันครบทุกมุมกันแล้วกันพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิว่าอุ้ยคือเพียงแต่มุมอวยมุมดีแท้ที่นี่พี่น้องครับผมเพิ่นว่าจังสี่นะฮะ เออ ปล่อยนางไปอยู่ที่ชอบที่ชอบค่ะ คืออีหยัง อืม อีกหนึ่งคนพี่น้องครับผมเอาบอกว่าจังสี่นะฮะ โอ้ย คอยกะว่ายากพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างคอยกะเอาเอาตามนี้เลยพี่น้องครับผม เลิกติดตามทุกเพจและลบเพื่อนจากเพจแล้วจ้า จากที่ตามมาตอนแรกไม่ได้อะไรแต่รู้สึกไม่ชอบแล้วก็แค่อะไร มารอให้กำลังใจนักร้องคนใหม่ของค่ายโตเกียวดีกว่านะคะ อืม แล้วก็คนนี้บอกว่ามาอ่านคอมเมนต์ก่อนว่าไปในทิศทางไหน ซึ่งคอมเมนต์ก่อนหน้านี้กับทิศทางที่บอกว่า ค่อนข้างที่สิ ไปทางพยาบาลฟินแลนด์หลายกว่าอาถ้าเกิดว่าตรงๆตามคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างที่จะโจมตีทางแพรวพราวแสงทองและน้องเพลงพิมพ์ลดามากกว่าอันนี้นุ่มจิระนางเมืองตอนที่เขาเจ้าไลฟ์สดพี่น้องครับผมแต่ว่ากะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเสื้อว่าแพรวพราวแสงทองกับโค้งแบบทำจอกทำใจแหละแล้วก็รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับผมแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยากที่น้องเพลงตอบไปว่ากลัวกระแสดราม่าไหมก็กลัวเออก็ย่านพี่น้องครับผมแต่สุดท้ายแล้วเฮ็ดจังไดได้ล่ะมันเลือกเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมเอ้าลองไปฟังเสียงจากน้องเพลงอีกทีนึงกันแล้วกันพี่น้องครับผมว่าเรื่องของดราม่าน้องเพลงสิว่าจังใดรวมถึงมีอีกหนึ่งคอมเมนต์แบบแรงๆที่แพรวพราวแสงทองตอบขณะไลฟ์สดเลยลองไปฟังมึงพี่น้องครับผม
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
นำเสนอไหมครับ
เมื่อแรกที่เธอมาแพ้วผ้าบ่ได้เอาเธอแต่พ่อบิ๊กเป็นคนรับเธอเข้ามา จริงเหรอ
อันนี้ให้พูดจากน้อง
อืม
บ่เลยค่ะอ่าแม่แพรวกับพ่อวิกไปรับหนูอยู่บ้านทั้งสองคนเลยค่ะ
<laughs>
อืม
และแม่เป็นคนตัดสินใจ
แม่นค่ะแม่
แม่เป็นคนตัดสินใจที่ชวนพ่อบิ๊กไปรับหนูวันนั้น นะคะ
อืม
ดูไทม์ไลน์ด้วยนะคะ ดูไทม์ไลน์ด้วยดูคลิปด้วยว่าตั้งแต่แรกน้องเพลงเข้ามายังไงอย่าเม้นมั่วๆนะคะ
หนูอยากจะพูดอะไรกับตรงนี้ต่อหน้าทั้งพ่อพ่อบิ๊กแล้วก็แม่แพรวสำหรับคนที่คอมเมนต์บอกว่าการที่หนูตัดสินใจแบบนี้คือหนูเหมือนเนรคุณฝั่งใดฝั่งหนึ่งอันนี้หนูอยากพูดอะไรและอยากพูดอะไรต่อหน้าในตรงนี้เลย
เออในใจมันบ่ได้เนรคุณเด้อค่ะก็คือรักทั้งสองค่ะรักพ่อวิกรักแม่แพรวค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างหนูมาอีหลีไปรับอยู่บ้านแล้วก็เป็นผู้ให้โอกาส
อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนำค่ะที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็เชียร์หนูค่ะ
กว่าจะมาถึงจุดที่เราต้องเลือกมันลำบากใจขนาดไหนคะเพลง
ลำบากใจค่ะหนูนอนไห้อยู่สี่มื้อเพราะว่าหนูคิดมากว่าหนูต้องอยู่ทางใดและหนูต้องอยู่กับไผค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะทำอะไรที่มันสบายใจ
แม่นค่ะ
มีอะไรอยากฝาก เอฟ ซี ที่แบบไม่เข้าใจป่ะ
ต้องสิว่าจั่งใด
ขอให้เคารพในการตัดสินใจของ
เอฟ ซี หมายถึงว่าอยากฝาก เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจเราไม่เคารพในการตัดสินใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
เออคนที่คอมเมนต์ไม่เข้าใจน้องอะไรอย่างเงี้ย
ที่ทัวร์ลงตอนนี้
เอฟ ซี ไม่เข้าใจพูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ <laughs> หนูคิดยังไงล่ะลูก
ก็ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะก็ให้เพิ่นเคารพในการเอ่อตัดสินใจของหนูค่ะ
อย่างพ่อบิ๊กเองนะครับมีอะไรอยากจะ บอกน้องหลังจากนี้แล้วก็ เอฟ ซี ที่แบบไม่เข้าใจน้อง
ก็ผมคิดว่าการตัดสินใจแต่ละคนเนี่ยมันมันห้ามกันไม่ได้แล้วยิ่งสังคมมันก็ห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เรามีคือคือ คือ กาย เอฟ ซี มีสติในการคอมเมนต์นะครับให้ เอฟ ซี มีสติในการคอมเมนต์แล้วก็ เรารู้สึกอย่างไรบางทีเราไม่ต้องคอมเมนต์ตลอดทุกเรื่องก็ได้นะครับก็ให้มีสติให้มีสติในการคอมเมนต์ในการพิมพ์ให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะครับในใน เอฟ ซี ของแพรวพราวแสงทองหรือว่า เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคหรือ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากให้รักใคร่ปรองดองกันนะครับในในวันนี้ถึงแม้บทบาทหน้าที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเต็มร้อยแต่ว่าผมเชื่อวันหนึ่งมันคงต้องโคจรมาด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่างานที่ค้างอยู่ก็ยังต้องโคจรเจอกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์อะไรก็ต้องนึกถึงอนาคตนะครับที่ที่เราก็ต้องเจอกันนะครับในเรื่องของการทำงานร่วมงานอยู่เมืองไทยเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่จังหวัดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดมันมันต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็น คือเราไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อเป็นการแข่งขันหรืออะไรทั้งสิ้น หรือรวมถึงน้องวันนี้ในสิ่งที่น้องเลือก ตัวผมก็เคารพในการตัดสินใจของน้อง โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วก็จะขออวยพรให้น้องเพลงนะครับมีความสุขแล้วก็ดังๆปังๆอยู่ที่ไหนก็ขอให้คนรักอยู่ที่ไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี support ตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสังกัดที่ไหน ก็ให้ขอขอให้หนูเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ ตลอดไปลูก
มาต่ออีกหนึ่งคนพี่น้องครับผมที่เพิ่นก็เว้าถึงเพลงพิมพ์ลดาคือกันนะฮะถึงที่ถือว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้างและก็เป็นคนที่เนรมิตใบหน้าเสื้อผ้าให้เพลงนี่ได้สวยงามเลยนั่นก็คือครูคอปเตอร์แสงทองฟินแลนด์พี่น้องครับผมบอกว่านี่คือเรื่องราวของเพลงพิมพ์ลดาเด็กสาวบ้านๆที่ยกทั้งครอบครัวเพื่อมาเพื่อพาน้องเพลงมาขอสมัครอยู่วงแสงทองฟินแลนด์ทุกอย่างต้องมีเบื้องหลังเสมอจุดกำหนดจุดเริ่มต้นอย่าเพียงเพราะตัดสินว่าใครดีใครไม่ดีแค่คำพูด หากดูที่ผลงานจะประจักษ์สายตา ผมครูเตอร์ ขอพูดในนามที่ดูแลน้องเพลงมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และเป็นคนที่ร่วมสู้มากับค่ายโตเกียวมิวสิกตั้งแต่วันเริ่มก่อตั้งค่าย อาจจะไม่ได้เป็นคนลงทุน แต่ก็เป็นคนที่ support ความคิดในหลาย ๆ เรื่อง ให้ภาพเล่าเรื่อง ให้ภาพบรรยากาศมันเป็นคนเล่าเองนะครับ คนที่กำลังจะบอกว่า ให้น้องเออคนที่กำลังจะว่าให้น้อง หรือเลิกติดตาม เราบังคับใครไม่ได้ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครรู้ดีเท่าผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ผู้ปิดทองหลังพระนี่คือคู่คอปเตอร์ แล้วก็ลงบรรยากาศต่างๆ พี่น้องครับผมตั้งแต่ หน้าแรกของเพลงที่วันนั้นได้แต่งจนแต่งหน้าจนไปล่องสุดจนไปซื้อเสื้อผ้าจนไปตัดชุด จนมาเป็นฮอยใจบั้งไฟแสนและผลงานเพลงอื่นๆต่อมาเลยๆพี่น้องครับผม ต่อจากนี้นะฮะรอติดตามอนาคตของน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทอง เจ้าของผลงานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนพี่น้องครับผมว่าสิเป็นจังใดกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าถึงเรื่องเพลงในจักหน่อยกันแล้วกันนะครับ ผลงานเพลงอยู่นำโตเกียวมิวสิกมาห้าเดือนพี่น้องครับผมมีห้าผลงานเพลง ออกมา ห้า ผลงานเพลงเลยนะฮะ ก็คือผลงานเพลงที่บวาสิเป็นทั้งร้องเดียว และก็ featuring กับคุณแม่จินตลาผู้หลาพี่น้องครับผม เริ่มต้นผลงานเพลงแรกที่เห็นหลายผู้หลายคนได้รู้จักกับเพลงนั่นก็คือฮอยใจบั้งไฟแสนพี่น้องครับผม ผลงานเพลงนี้ก็โด่งดังและแจ้งเกิด เพลงพิมพ์ลดาพร้อมกับแสงทองฟินแลนด์กับมีกระแสอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับนั่นก็คือผลงานเพลงนี้นะฮะและผลงานเพลงที่สองพี่น้องครับผมไป featuring กับคุณแม่จินตลาผู้ลาบก็คือภูมโนรมตมใจ ผลงานเพลงที่สามพี่น้องครับผมห้อยหักบุญพลาจินตลาผู้ลาบและเพลงพิมพ์ลดากับ featuring กัน และผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ featuring กันพี่น้องครับนั่นก็คือ รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมนะฮะส่วนผลงานเพลงล่าสุดพี่น้องครับผมอันนี้ลงในโตเกียวมิวสิกเลยนั่นก็คือฮักแน่เด้อจ้าวสันนี่คือซิงเกิลเดียวของเพลงพิมพ์ลดาออกมาในแบบว่ารูปแบบสดใสน่ารักนั่นเองนะครับและก็เล่าเรื่องเล่าตัวตนของเพลงพิมพ์ลดาว่าที่ไปที่มาของเพลงนี้เป็นจังใดแน่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาหนุ่มเจระในฐานะของการเป็นสื่อเป็นคนเล่าข่าวเว้าเรื่องแบบนี้พี่น้องครับผมเป็นแห้งใจอีหลี ให้กับทุกคนทุกฝ่ายเลย เพราะว่าอย่างพี่น้องครับผมเพราะว่านี่คือยังเป็นศิลปินอยู่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดพี่น้องครับผมแค่เพิ่นมีความชัดเจนและเลือกฟัง ซึ่งฟังที่เพิ่นเลือกอาจจะไม่ได้ถูกใจเจ้า อาจจะไม่ได้ตรงตรงใจมุเจ้าเออแต่มุเจ้าคิดเห็นแบบใดกับพิมพ์ได้แสดงความคิดเห็นได้คือกันนุ่มเจรากับบ่ได้ว่าพี่น้องครับผมแล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับผมเอามาว่ากันเนาะตอนสุดท้ายปลายทางนุ่มเจระให้กำลังใจทุกคนอีหลีทั้งคุณแม่แพรวพราวแสงทอง ทั้งน้องบิ๊กพยาบาลฟินแลนด์และเพลงพิมรดารวมถึงวงแสงทองฟินแลนด์และค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับผมเชื่อว่า ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆ และกับผลงานดีๆ ออกมาสู่สายตาประชาชนแน่นอนพี่น้องครับผม เอามาหอดตอนนี้แล้วนะครับผม ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์และฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะครับผมนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ